สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาจมีรถตักนะฮะเป็น CATERPILLAR เก้าหกสอง H นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี สี่ คิว นะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ขนาดยางที่เขาให้มานะครับจะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะฮะเนี่ยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับถ้าเทียบกับโคมัสุนะครับเขาจะเทียบเท่ารุ่น ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยสามสิบ รุ่น หก นะครับเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับทำงานไวขึ้น และก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะนี่อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวเลยนิดนึงนะครับเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดแล้วนะฝนใกล้มาแล้วนะครับนี่นะเดี๋ยวไปกันไวๆนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็แห้งสวยดีเลยนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันระบบเกียร์ออโต้มาให้เราได้ใช้งานกันด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับสภาพรอบคันสวยเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีบังโคลนด้านหลังนะฮะมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับกันพวกเศษดินวัสดุนะครับกระเซ็นขึ้นไปโดนตัวรถนะครับเนี่ยแล้วตัวรถเขาสวยมากเลยนะครับ เรียบเนียนสุดๆเลยนะตัวนี้นะ นี่นะครับอ้าวลืมเก็บ <laughs> ลืมปิดหัวเก๋งนะครับ <laughs> เอาโอเคนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปิดทีหลังแล้วกันนะนี่นะครับ แขนนี้ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับตัวนี้นะครับสภาพค่อนข้างเนียบเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับอกเพลาสวยแห้งเดิมดีหมดเลยนะครับ อ่า สวยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะ บุ้งกี่ก็เป็นบุ้งกี่เดิมมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสภาพบุ้งกี่ก็โอเคนะ นี่นะเป็นบุ้งกี่ สี่ คิว นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะยางสวยหมดเลยสี่เส้นนะครับตัวนี้แล้วก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยตามสไตล์รถตัก CATERPILLAR นะครับเขาจะมีสวิตช์นะฮะเปิดปิดแบตเตอรี่มาให้เราด้วยนะครับเนี่ยนะ สวิตช์ไปเปิดปิดแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเปิดฝาด้านหลังของเขาเนี่ยจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะเป็นตัวเปิดฝาเครื่องยนต์ด้านหลังนะครับ เวลาเปิดเนี่ยเราก็กดค้างไปเลยนะตัวนี้ก็จะสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งคอยหนักมือยกฝานะฮะเนี่ยนะครับเขาจะดันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เขาเปิดสุดเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ขึ้นมานะฮะมันก็จะเป็นช่องสวิตช์ได้กว้างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าฝาด้านข้างตัวนี้นะครับมันก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอไปเร็วๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะลองดูวิดีโอรายละเอียดของเขานะครับกับรูปภาพรายละเอียดของเขาเนี่ยก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้า add ไลน์เข้ามานะครับอาจจะมีรูปละเอียดละเอียดของเขานะครับส่งให้กับลูกค้าดูทางไลน์อีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันนะฮะเพราะว่าผมเสียวฝนตกนะครับ โอเคเดี๋ยวรีบไปกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar ซี เจ็ดจุดสอง นะครับลูกค้าอ่า Caterpillar ซี เจ็ดจุดสอง นะครับแน่นอนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์คันนี้เขามาสวยมากๆเลยนะครับแห้งดีหมดเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมเสียวฝนตกนะครับตอนนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้จะเป็นฝั่งหัวฉีดนะครับ นี่นะเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โห โอเคเลยนะครับหัวน็อตนี่เงาแวบหมดเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว เก้าหกสอง เอช คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเนี่ยฝนเริ่มมาแล้วนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรารีบไปกันครับนี่นะครับขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาด้านในนะฮะของเจ้าตัว เก้าหกสอง เอช คันนี้นะฮะสภาพก็โอ้โห หล่อเลยนะครับเหมือนยานอวกาศเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยเบาะตรงนี้นะครับที่ขาดเนี่ยนะถ้าเกิดลูกค้าซื้อเนี่ยเดี๋ยวทางร้านเราคุ้มให้ก่อนส่งมอบนะครับเช็คความเรียบร้อยให้ก่อนส่งมอบนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดู นี่นะฮะอ่าพอนั่งแล้วก็จะประมาณนี้เท่มากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control เดียวด้วยนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างจะหายากนะของ rare นะครับตัวนี้นะครับเป็น control เดียวนะครับแล้วก็เกียร์ที่อาจได้บอกไปนะครับตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชันระบบเกียร์ออโต้มาให้เราเลือกใช้งานด้วยกันนะครับเนี่ยนะฮะเป็น manual นะฮะ manual เนี่ยจะเป็นรูปมือนะครับแล้วก็เป็นออโต้หนึ่งถึงสี่นะฮะสอง สาม สี่นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับระดับให้เราเลือกใช้งานนะฮะตัวนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของคนขับนะครับจะใช้ manual แบบรุ่นเก่าก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นเอ่อออโต้นะฮะแบบรุ่นใหม่ก็ได้นะครับก็ขับง่ายขึ้นนะฮะสำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยแบบจอยสติ๊กแบบนี้นะครับลูกค้าครับอ่าเวลาขับเนี่ยก็ขับง่ายมากๆนะครับพวงมาลัยมันจะตามมือเราเลยนะครับเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับไม่ต้องมานั่งไล่หมุนแบบรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยแค่เราผลักเนี่ยนะเขาก็จะไปค้างตามมือเราแล้วนะครับเวลาที่ใช้งานทั้งวันเนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างเออสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยนะฮะเขาจะไปตามมือเลยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบจอยสติ๊กนะฮะแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็น อาร์ นะฮะขึ้นหน้านะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็เวลาขับเนี่ยก็ขับแบบนี้นะครับ นี่นะ โยกตามไม้ตามมือเลยครับตัวนี้เนี่ยเวลาขับใช้งานยาวๆเนี่ยสบายแน่นอนนะครับแล้วก็เกียร์เขาปรับตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะสังเกตเลขตรงนี้นะครับนะครับสาม สี่ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด manual นะครับเพราะว่าผมปรับแบบที่ผมถนัดไว้นะครับ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test ความแรงกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นะฮะ แรงดีนะฮะกดตัวลอยสบายๆเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ฝนตกหนักนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองกันให้จบเลยนะฮะ นี่นะฮะกำลังแขนนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะฮะพวกนี้ก็จะเร็วอยู่แล้วนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะฮะเป็นรถใหญ่ก็จริงนะฮะแต่ว่าพอเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำงานได้ค่อนข้างไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาลองเกียร์กันว่าใช้ได้ครบหรือเปล่านะครับนี่นะใส่ตรงนี้นะครับ นะเกียร์หนึ่งนะครับ ไปนิ่มๆนะครับเกียร์สอง เกียร์สามนะครับ นะเกียร์สี่นะครับอ่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ อ่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งกันต่อนะครับถอยหลังนะฮะ นี่นะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ ก็เกียร์สี่นะครับนี่นะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะฮะแล้วก็เกียร์เขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มมากๆเลยนะครับ นี่นะนิ่มฮะใช้งานทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่าขับสบายแน่นอนนะตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็นิ่มนะครับเนี่ยนะใช้งานทั้งวันเนี่ยโอ้โหสบายคนขับเลยนะแอร์ก็เย็นพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> เอาไปเนี่ยโอ้โหใช้งานสบายๆตักได้ทั้งวันสบายๆเลยนะครับ นี่นะฮะหล่อมากนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการทดลองขับคร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นสภาพนะฮะภายในหัวเก๋งของเจ้าตัว เก้าหกสอง เอช คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตักนะฮะ CATERPILLAR เก้าหกสอง เอช คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานนะฮะที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถนะฮะมาลองขับตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบกับรถยี่ห้ออื่นนะฮะรถไซส์อื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมีไลน์นะครับมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาสวยมากๆนะฮะระบบต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะฮะแรงเริงดีหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี่นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR เก้าหกสอง เอช คันนี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ